ทำภาพเป็นกระจกแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผม อันดับแรกนี่ครับผมวิดีโอที่เราถ่ายมา เราถ่ายวิดีโอก่อนนี่ครับผมง่ายๆฉากที่เราได้ ส่วนที่ไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้งครับผมคราวนี้มาที่ layer ไปที่สติกเกอร์ ไม่ใช่นะครับลืมไปที่เอฟเฟกครับผม แล้วก็มาคำว่านี่ครับผมกระจกเงา แล้วก็แตะอันฝั่งซ้ายปึ๊บพอแตะฝั่งซ้าย ขยายครับผมเลื่อนลงมา เอาให้มันตรงกัน นี่พอได้กระจกเงานะครับ ตรงกลาง แล้วก็โนเม่แตะเข้าไป อันล่างครับผมปึ๊บนี่เราก็จะได้แล้ว นี่ครับผมไม่ต้องมีน้ำปึ๊บแล้วก็เดิน นี่มันกระจกแล้ว ถ้าภาพมันยังใสไปใช่ไหมครับ วิธี มาที่อัลฟาครับผม กดลดระดับลง นี่ครับผม แค่นี้ก็จะได้แล้วครับผมทำที่ไหนก็ได้ เอาไปประยุกต์กับรูปหรือวิดีโอของเราก็ได้นะครับ เรื่องราวดีๆมันเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ